พี่พี่บี้เห็นคลิปที่คนถ่ายรูปว่าเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เห็นแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะจัดอีกคะ
ก็เขาบอกว่าตังค์หมดเมื่อไหร่ไปจัดคอนเสิร์ตด้วยนะ เออ
แล้วก็ยังคะ
อุ้ยยาก
พี่พี่บี้เห็นคลิปที่คนถ่ายรูปว่าเมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เห็นแล้ว
แล้วเมื่อไหร่จะจัดอีกคะ
ก็เขาบอกว่าตังค์หมดเมื่อไหร่ไปจัดคอนเสิร์ตด้วยนะ เออ
แล้วก็ยังคะ
อุ้ยยาก
เห็นพี่บี้ออกมาบอกว่าพี่บี้จะไม่จัดคอนเสิร์ต
เศร้าดิ
เศร้าดิ เกี้ยวคือแฟนคลับของพี่บี้เพลงรู้ดี
โนหนึ่ง
คือแฟนคลับแบบสุดๆเลยอยากบอกพี่บี้ว่าพี่บี้ออกมาจากคอนเสิร์ตการกุศลก็ได้แบบหาสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้โหเข้าทางเข้าทาง
แฟนคลับตัวเล็กในวันนั้นที่ไม่มีเงินซื้อบัตรคอนเสิร์ตวันนี้ผมพร้อมที่จะซื้อ วี ไอ พี เลยพี่บี้
แต่พี่ไม่เล่นไง
พี่บี้ช่วย ขอร้องจะมาจัดก่อนที่พวกผมจะเต้นกันไม่ไหวจะไม่มีแรงเต้นนะ
พี่บี้ก็เต้นไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
เออขอร้องจริงๆนะผมแบบผมแบบผมพร้อมทำท่าหัวใจอ่ะ
ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารัก
เออ จริงๆนะพี่บี้ออกพี่พี่จัดที่วัดก็ได้อะ
มาเล่นให้ใจฉันเต้น
ฉันเต้นแบบนี้เนี่ยเห็นปะขอร้องพี่บี้จริงผมเป็นแฟนคลับพี่บี้มากๆฝากถึงพี่บี้ช่วยกันแชร์ให้พี่บี้รู้ว่าพี่บี้ออกมาจัดคอนเสิร์ตที่วัดผมก็จะไป
อยากถูกเธอ เรียกว่าแฟน เออใช่พี่บี้แบบหาเงินไงแบบแบบว่าแบบไปการทำบุญเนี้ยเออดีนะหนูว่าเป็นการสร้างโบสถ์สร้างวิหารอะไรเงี้ย
นะ เออ เออจริงๆแฟนคลับพร้อมเลยจะให้ไปคอนเสิร์ตสำรวมก็ได้อะขอไปฟังพี่บี้ร้องก็ได้อะขอร้องจริงๆผมว่าพี่
อะ